ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก่อนแล้วก็มาเดินสะพานเหล็กค่ะ ก็ตอนนี้สะพานเหล็กมันกำลังจะปิดแล้วแหละ ก็มาชมบรรยากาศสะพานเหล็กกันหน่อยแล้วกันเนาะ
เออพูดดิ
อันนี้ ตอนนี้ปกติปิดอยู่แล้วนะ สะพานสิบแปดปิดแล้วดูย้ายร้านย้ายกันหมดเลยมีคำสั่งรื้อถอนอาคารโหประกาศกันอย่างนี้เลยอะอันนี้เขาเขียนว่าห้ามดูดบุหรี่อ่านออกนะค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านบีมนะคะเอามีแต่ของบอกว่า <laughs> อยากได้มากเลยอะค่ะก็เดี๋ยวสะพานเหล็กกำลังจะปิดใช่ไหมเดี๋ยวเรามาถามพี่เขากันว่าพี่เขาเนี่ยจะย้ายไปที่ไหนคะ
อยู่อยู่อยู่ย้ายไปไหนอยู่
โอ้ยพี่เขายังไม่รู้เลย
ยังไม่ทราบเลยว่าจะย้ายไปไหน
จะจะลงเบอร์เบอร์ร้านไว้ก่อนเนาะ
อ่าลงเบอร์ร้านไว้
คือให้ให้โทรตามนามบัตรที่มีอยู่แหละฮะ
เอออ่าได้
แล้วก็ดูในหนังสือเกมแม็กได้ตรง
อ่านี่ไงนี่ลงสายมันลงหนังสือเนี่ย
บอกไปเลยว่าร้านบีมไม่กลัวกูไม่ย้าย อ่ะพูด
ร้านนี้ไม่ย้ายเพราะว่า
เออบอกไปเลยร้านบีมไม่กลัว
ร้าน
กูไม่ย้าย
ร้านบีมไม่ยอมย้าย
นะ
อยู่ที่เดิม
ยังอยู่ที่เดิมอยู่ฮะ
ยังอยู่ที่เดิมดิ
จนกว่าเขาจะแมคโครมาไล่
ยืนยันแล้วนะคะ
เออจนอ่าอ่าอ่า
นี่นี่นี่เอา
เอาเลยแบบเมื่อกี้เลยครับ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน คือว่าจะอยู่จนกว่าเขาจะให้ย้ายออกไปเลย
อ้าว
ไอเดีย
ไอเดีย ค่ะตอนนี้คือพี่อยู่อยู่ที่ร้านไอเดียนะคะ
เขาขายอะไรอะ
ผมขายทุกอย่างครับ คนขายก็ขายครับผม
รับเล่นหนังด้วยบอก
หนังเอ็กอะ
เออเล่นหนังไง
เอ้ยวัยรุ่นพันล้าน
เออ
จริงเหรอ โอเค
คาดว่าจะย้ายไปเมกาพลาซ่าครับ แต่ว่าเราเราสู้ต่อนะครับ ตรงนี้เรามีสิทธิ์ที่ยังจะอยู่ต่อกันได้อีก
อ
ก็ทางคณะกรรืมการเขาก็ต้องการให้อยู่ที่นี่ครับ
ม
เราสู้ต่อ
ยังคงสู้ต่อไปใช่ไหม
ใช่แล้วไอ้มดแดงสู้ต่อ
ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะ
ใช่ครับเรายอดเยี่ยม
ขอบคุณครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็ เริ่มโล่งๆไปหมดแล้วอ่ะอืมดูสิฟัง
เด็ด
ร้านนี้มีป๊อกเด็ดคูอยากได้ ได้
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวร้านนี้อะค่ะ ชื่อร้านเฮียตีนะไม่รู้ตกลงเป็นเฮียหรือตี เดี๋ยวไปดูกันร้านในตำนานใช่ไหม บอกก่อนหนูเสียตังค์แล้ว
เออติดตามอยู่
ควักเงินเช้าอ่ะพี่
วิ่งเดินตรงขึ้นไปนู่น
ค่ะพี่จะย้ายไปไหนคะ
ต้องบอกว่าแบบนึกไม่ออกไม่มีคำตอบเลยค่ะ ว่าจะย้ายไปไหนเพราะว่ายังมันรวดเร็วมากเลยที่ได้รับทราบข่าวตรงเนี้ยว่าจะให้เราแบบออกเนี่ยค่ะภายใน15 วัน ไม่มีแผนอะไรคิดอะไรไม่ออกค่ะคือยังไม่พร้อมเลยค่ะ
แล้วคร่าวๆนี่นี่คือคิดว่าจะไม่ย้ายแน่นอนคือจะยังยืนยัน
ไม่ใช่ค่ะคือเราก็ทำเรื่องตรงที่ทางเขามีป้ายประกาศเนาะว่าให้ทางกลุ่มลูกค้ามีสิทธิ์ยื่นอุทธรณ์นะคะก็ก็คือก็ก็กำลังขั้นตอนตรงนี้อยู่
เราจะต้องรีวิวไปแล้วก็รอดำเนิน
คุณครูจะให้แดง
ค่ะ
ดูเกมสปอร์ดิ
ค่ะก็วันนี้ก็จบแล้วเนาะ เออเมื่อกี้ไปเดินสะพานเหล็กมาค่ะก็ได้เห็นบรรยากาศรอบด้านแล้วก็ ถ้าเกิดไม่มีสะพานเหล็กพวกเราก็คงคิดถึงกันนะเนาะค่ะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ก็บ๊ายบาย